กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน พบกับช่องสารจนาอีกเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้สารดพามาเบิ่งวิวทิวทัศน์ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วเขาแล้วน้ำเนาะพี่น้องแปนเฮ็ดเอิดเติดอยู่ ต่อไปแห่งเต็กสิแดดแจ้แดดแจ้งเลยพี่น้องเห็นแต่งัวแต่ควายงอมงอมแง้มแง้มตามทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่แปลนปานใดพี่น้องยังมี คนมาหากบหาเขียดแน่ต่อไปแห่งสิบ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวโรดห้องก็มาแตน หาเห็ดบดพี่น้อง น้ำหมอกตกก็เลยสลดไปหาเห็ดบด นี่พี่น้อง ได้น้อยหนึ่งสลดไปคนเดียว ได้ไปเลาะได้ เลาะสองสามตอนดอกพี่น้องหน้าสลดมันบ่มีตอพี่น้องเอ้ย นี่เด้ จนว่าเฒ่าเลยพี่น้องเบิ่งนั่นหลังจนนั่นดำเลย จักสิได้กินเนี่ย ซอยไว้นะพี่น้อง ซอยแล้วพึ่งไว้บ่แล้วเลย ซอยแล้วมกสิทงยางไว้เนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องมื้อนี้สลดอยู่เที่ยงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แม่สลดเมื่อซักยาวัคซีนพี่น้อง แล้วเขาแล้วน้ำในเพิ่นมาซักยาวัคซีนนั่น ต้านโควิด สิบเก้า พี่น้องแม่สลดก็เลยเมื่อซักยา สลดอยู่เที่ยงผู้เดียวพ่อก็บ่ได้อยู่ พ่อก็เมื่อปั้นข้าวปั้นอะไรพี่น้อง ปั้นข้าวปั้นให้ลูกน้องเพิ่น สลดอยู่เที่ยงผู้เดียวพี่น้อง ซอยบ่ได้ใส่น้ำใส่ในพี่น้องซอยไว้ ผู้แหละแม่มาผู้แหละเห็นแกงกันหรือฉุบเอานะพี่น้องฉุบเอามันยังแซ่บ อ่า กินได้อีกบ่นี่ เห็ดตัวใหญ่ ว่านนี่คือเงียบลมมันมื้อนี้เพิ่นลมใหม่ อยากไปเลาะสิไกลๆกับแม่พาอยากไปอัน เมื่อซักยาวัคซีนพี่น้องสลดไปได้สองสามตอนแล้วก็มา เลยว่างที่ไปเลาะใหม่พี่น้อง เฮ็ดนะ ดอกบักใหญ่พี่น้อง จดเถาไปเลย บ่ได้กระแดงนะพี่น้องอ่อน ไปหาบ่อนตอหลายๆดิ บ้านสลุดนะ อึดกกไม้อันที่เฮ็ดออกเลยพี่น้อง บ่มีตอจิก โอ้เจ็บลึบๆอยู่นี่ ต้มใส่กบแล้วก็สุก หาโหลดก้นกบได้จักโตสองโตมาใส่กันแซ่บเนาะพี่น้อง นั่นแหละเดี๋ยวสลดซอยแล้วสลดจะไปหาเลาะพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะก้นกบพี่น้อง บ้านสลดก็ไปหาก็พอได้กินอยู่พี่น้องค่ะมันบ่พอสิได้หลายคือคนอื่น บ่มีโคก หน้าสลดแถวหน้าสลดเนี่ยมีแต่เป็นห้วยมันเลยมีแต่กกไม้อื่นๆกกไม้ย่างกกไม้อิหยัง แต่เฮ็ดบวกเฮ็ดก่อน่ะพอได้กิน เฮ็ดบดเดี๋ยวอึดเด้อพี่น้องเอ้ย สองสามดอกก็ได้บักหลาย อยู่คนเดียวระแวงพี่น้องเอ้ย แต่เขาเจ้าพันใหม่ทางใดเสียโปงโปงโปง เห็ดบดแก่ซอยดอกใหญ่ๆพี่น้อง ซอยบานห่างๆกินได้อีบ่เลย สองมื้อนี่เฮ็ดน้ำเพื่องลายคันคายพี่น้องเอ้ย พูดว่า นะ ปั่นข้าวสองมื้อยังได้แล้ว ปั่นมื้อเดียวบ่แล้วเพราะว่ามันค่ำก่อน เขาก็แล้วแล้ววันนี้ไข้แน่พี่น้องเอ้ย ไปขี่แต่ซองแม่ลูกว่าแม่มงอแงมเกี่ยวเขา อันนี้แล้วแล้วคือเล่าแล้วแล้ว อ้าลมเฮ้ย ชิโออุ ตัวสงัดแน่แล้วว่า เฮ็ดแล้ว คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้กันเนาะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมดเลยเด้อพี่น้อง สบายดี